สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับมันอยู่ใกล้ถนนเนาะ อันนี้เป็นต้นมะนาวที่ผมปลูกไว้แต่ก่อนมันโตกว่านี้เนาะนะครับ ที่จะมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเคยเห็นใบลักษณะแบบนี้ไหมครับ เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยปัญหามันคือแต่ก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือน2เดือน ถังแคลเซียมโบรอนผมนะครับ ถังแบบเนี้ยนะครับแต่ถังใหญ่กว่านี้หน่อยถังแบบนั้นนะครับเห็นไหม ถังนั้นนะ ดำๆนะประมาณสัก10 ลิตร มันล้มแล้วมันก็หกใส่บริเวณรากตรงนี้นะครับ แล้วก็มันไหลมาลงมาตรงนี้นะครับทำให้มะนาวผมมาตายไปครึ่งต้น อาการที่เห็นก็เป็นแบบนี้ อันที่มันไม่ตายเนี่ยใบมันเป็นพิษมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ขาดธาตุอาหารแต่พิษจากแคลเซียมกับโบรอนนะครับหรือว่าเป็นโบรอนเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้ ถ้าใครฉีดโบรอนเยอะๆเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นอาการขาดไม่ใช่อาการเป็นพิษจากโบรอนนะครับ เนื่องจากว่าตัวโบรอนเนี่ยมันเป็นธาตุที่พอเข้าไปในพืชแล้วมันไม่เคลื่อนที่ในพืชใช่ไหมครับ พอมันเป็นตรงไหนมันก็จะเป็นตรงนั้นแหละถ้ามันมากนะครับแต่พอใบใหม่มาเห็นไหมครับมันก็จะไม่เป็น นะครับ เพราะธาตุพวกนี้มันเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่ในพืชพอดูดเข้าไปแล้วอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแต่พอมันเป็นพิษเนี่ย หนักพอสมควรเห็นไหมครับตายมาแล้วเดือน2เดือนแล้วนะครับหรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู อันนี้เป็นเหตุผลว่าอยากบอกพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าเราพ่นแคลเซียมโบรอนมากๆเนี่ยมากเกินไปเนี่ย อาการที่มันเป็นก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ได้ขาดธาตุอาหารแต่แคลเซียมโบรอนเป็นพิษโดยเฉพาะตัวโบรอนนะครับ ตัวโบรอนเนี่ย ที่ผมเคยสอนทำเองเนี่ยมันเป็นกรดบอริกใช่ไหมครับแต่ก็มีโบรอนอยู่ประมาณ 17% นะครับ อันนี้ ไม่ได้ขาดธาตุอาหารแต่เป็นพิษจากพวกโบรอนแล้วก็แคลเซียมปนด้วยส่วนใหญ่จะเป็นโบรอนเพราะโบรอนเนี่ยช่วงความเป็นประโยชน์กับเป็นพิษเนี่ยมันแคบนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังพวก เป็นส้มเป็นอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ